เดี๋ยวให้สัญญาณนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคำโปรยเขียนว่าอะไร
เรียบร้อยเลย
พูดคุยกับคุณสนั่นนโยบายท้อง
เขียนไปแล้ว
นี่ไลฟ์ไปยัง
ได้แล้ว
อ้าวชิบหาย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้านขวามือของผมนะครับทนายหัวหรือคุณสรันว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ในนามของคณะก้าวหน้าที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ครับเราอยู่ในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญจะว่าสำคัญที่สุดของจังหวัดนครสวรรค์เลยก็ว่าได้
ใช่ครับ
นั่นก็คือบึงบรเพชรเป็นบึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีขนาดถึงแสนกว่าไร่
ใช่ครับ
ในบึงบรเพชรนี้มีพื้นที่อยู่ประมาณเกือบ200 ไร่ที่เป็น พื้นที่อยู่ในการบริหารของอบจ.
ครับ
จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้นะครับผมอยากจะเชิญทุกคน ลองมาติดตาม ดูวิสัยทัศน์ของคุณสรันดู ว่าคุณสรันหากได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์แล้ว จะปรับปรุง ดึงศักยภาพของบึงบรเพชร ออกมาเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนนครสวรรค์ได้ยังไง อย่างแรกนะครับเราจะพาทุกท่านไปลงเรือกับพวกเราเพื่อที่จะดูศักยภาพแล้วก็พื้นที่ของ บึงบรเพชร ในระหว่างนี้ เดี๋ยวจะให้คุณสรันแนะนำประวัติของตัวเองนิดหนึ่งนะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับฮะ
อ้าวแนะนำเลย
ผมนายสรัญ เลิศอัตการครับลูกหลานชาวปากน้ำโพตั้งแต่กำเนิดครับ เป็นหนึ่งใน คน นครสวรรค์ที่มีโอกาสได้ทำงานในบ้านเกิด ซึ่งเป็นส่วนน้อยเพื่อนรุ่นเดียวกันส่วนใหญ่ ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพ หรือจังหวัดที่เจริญกว่าเรา สิ่งเหล่านี้ปัญหาเหล่านี้ก็เกิดจาก การที่เมืองของเราไม่น่าลงทุนขาดการจ้างงานที่ดีครับ ความตั้งใจของเราคือดึงเสน่ห์ของจังหวัดเรา ที่มีอยู่แล้วให้มันดีจริงให้มันเห็นชัด อย่างบึงบรเพชร ผมเชื่อว่าชาวจังหวัดนครสวรรค์ทุกคนรู้ว่าเรามี แต่เมื่อพูดถึง นครสวรรค์ทุกคนก็บอกเราคือเมืองผ่าน เคยผ่าน มีอยู่แต่ไม่ได้มากัน วันนี้ผมมาให้ดูเสน่ห์ของบึงบอระเพ็ดว่ามันสวยงามขนาดไหน มันพร้อมขนาดไหน มีมากกว่าที่คนนครสวรรค์รู้ ในการพาแขกของเมืองเดินเยี่ยมชมบึงบอระเพ็ดของเรา หลายๆท่านที่เป็นชาวนครสวรรค์เดินตามมาด้วยกันบอกว่าไม่เคยมาเลย ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้เลยครับ ดังนั้นแค่มาก็ประทับใจแล้วเราขาดการประชาสัมพันธ์ สิ่งสำคัญที่สุดประชาสัมพันธ์ในบึงบอระเพ็ดยังเป็นใบปลิวอยู่เลย งบประมาณใน3ปีที่ใช้ผลิตใบปลิว เมื่อเราถามว่าใช้ใครแจกใบปลิวนี้แจกยังไง ไม่มีใครตอบได้บอกวางไว้เฉยๆให้หยิบกันเอง ดังนั้นการประชาสัมพันธ์ที่อ่อนขนาดนี้ เทคโนโลยีไปถึงขนาดไหนแล้วเราใช้ได้มากกว่า วันนี้ในบึงไม่ได้มีแค่แม่น้ำนะครับ เรามีเกาะที่อยู่กลางบึงเลยครับ ถูกค้นพบโดยผู้ตรวจสอบดร.เอ็ม สมิธ เกาะนี้ไม่มีการใช้ประโยชน์อะไรเลย อนาคตเราอาจพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว รวมถึงกองดินที่เห็นด้านหน้าครับ กองดินตรงนั้นเกิดจากการขุดลอกที่ขุดกันทุกปี ดินของรัฐเมื่อไม่รู้จะใช้ประโยชน์อะไรก็จึงถูกกองไว้เฉยๆ หากมองดูดีๆมีเสน่ห์ไหมครับพี่ธนาธร
ครับผม
ตัวที่เห็นเนี่ยครับจะคล้ายๆกับจูราสสิกพาร์คเลย เกิดเป็นภูเขาเลยนะครับ นี่ดินเป็นล้านคิวเลยนะครับ ขุดกันมา3ปี ตัวนี้เราก็สามารถพัฒนาเป็นการท่องเที่ยวได้ ชาวนครสวรรค์ในวันหยุดเนี่ยต้องออกไปหาที่เที่ยวกันจังหวัดอื่น ต้องออกไปเชียงใหม่ออกไปพื้นที่อื่น โดยไม่มีใครสนใจว่าเมืองเรามีอะไรหรือเปล่า เราเองก็เชื่อไปกับเสียงทุกคนแล้วว่าเมืองเราเป็นเมืองผ่าน วันหยุดพวกเราก็ผ่านเมืองตัวเองไปด้วยเลย วันนี้เรามีความพร้อมเรามีเสน่ห์ที่คนทั้งประเทศจะต้องสนใจ เราคือเมืองสวรรค์ชื่อเมืองของเราสวยเหลือเกิน เราจะพัฒนาให้ทุกคนอิจฉาเทวดานางฟ้าในจังหวัดของเรา ให้อยากอยู่อยากมา เราจะทำการท่องเที่ยว เชิงกีฬา เชิงที่จัดให้มีเจ็ตสกีมี wakeboard และที่สำคัญที่สุด การจะมองบึงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มองจากระนาบที่ผมมองพี่ธนาธรมอง ไม่ทราบหรอกครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน ผมจะพาเทวดานางฟ้าแขกของพวกเราเนี่ยขึ้นฟ้า เราจะมีศูนย์บอลลูนที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุด สวยงามที่สุดในประเทศไทย พาทุกคนเยี่ยมชมวิวที่สวยงามอย่างที่เราเห็นในขนาดนี้ครับ จากบนฟ้าลงมาด้วย เราจะได้รู้ว่าบึงแสนกว่าไร่เนี่ย มันใหญ่ขนาดไหน ในระยะสายตาเราตรงนี้ไม่ถึง100 ไร่นะครับ อยู่ประมาณ100 ไร่กว่าๆคูณไปอีก1,000 เท่า คูณไปอีก1,000 เท่ามันมีอะไรบ้าง มันมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน สำคัญที่สุดนะครับบึงบรเพชรเนี่ยอนุญาตให้ทำประมง อนุญาตถึง 90,000 กว่าไร่มีเพียง 30,000 กว่าไร่ที่ไม่อนุญาตโดยให้ใช้จำกัดการใช้เครื่องมือดังนั้นตรงนี้คือเศรษฐกิจเลยทำไมคำขวัญของเราถึงมีเรื่องปลาปลาของนครสวรรค์เนี่ยใครมาก็จะได้เสพความฟินชนิดที่ว่า อร่อยจริงๆคนผ่านนครสวรรค์ทุกวันนี้ติดใจในรสชาติอาหาร ถ้าจะมาต้องแวะทานอาหารกัน วันนี้เราจะนำเสน่ห์เหล่านั้นมากองรวมในลักษณะให้การท่องเที่ยวเด่นเป็นหลัก อาหารก็อร่อยพักผ่อนก็สนุก ฟินสุขสบาย อยากให้ทุกคนได้มาเห็นวิวเหมือนที่ผมกับพี่ธนาธรเห็นในเวลานี้ครับ ทิวทัศน์ที่เกิดจาก การ ขุดลอกดิน กลายเป็นทิวทัศน์ที่มีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกนี่คือธรรมชาติจริงๆพื้นที่มหาศาลตรงนี้อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับ
ครับ
เราจะติดอยู่กับกรมประมงเราดูแลอยู่ด้วยกัน ความใหญ่โตของบึงบรเพชรเนี่ยกินพื้นที่ถึง3อำเภอติดชุมแสงติดท่าตะโก น้ำที่เห็นเนี่ยครับถูกสูบไปใช้กับระบบเกษตรกรรมในยามที่แล้ง ในปีที่ผ่านมาปัญหาแล้งเนี่ยเกิดขึ้นทุกพื้นที่ในนครสวรรค์รวมไปถึงทั่วประเทศไทยแต่สิ่งที่นครสวรรค์มีอย่างที่จังหวัดอื่นไม่มีคือนี่ไงน้ำมหาศาลสูบไปใช้กันทุกวัน สูบชาวนาที่นี่โชคดี
หน้าแล้งแห้งไหม
โอ้แห้งเพราะสูบเลยครับแต่จริงๆเนี่ยมันชาวนาก็สูบกันสนั่นหวั่นไหว ก็จะและตรงนี้ก็จะขอดเลยสาเหตุที่ต้องขุดเนี่ยแหละครับขุดเพื่อให้น้ำมันอยู่ได้เยอะที่สุดครับ
น้ำเยอะขึ้น ปริมาณเยอะขึ้นนะครับทุกท่านครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน พอเราพูดถึงนครสวรรค์เนี่ยผมก็จะนึกถึงอย่างแรกก็นึกถึงปากน้ำโพ
ใช่
นะครับแม่น้ำสองสายมารวมกันกลายเป็นสี่สายนะครับมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
สี่สายเลยครับ ครับบึงยมน่าน เจ้าพระยา ครับ
นะครับที่ปากน้ำโพก็จะมี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่นักเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องจอดแวะถ่ายรูป
ใช่
นะครับผมก็จะนึกถึงชุมชนจีนพ้นทะเล
ใช่ครับ
นะครับที่มีเทศกาลคนจีน
ตรุษจีนของเราใหญ่สุดในประเทศไทย
ที่โด่งดัง นะครับตรุษจีนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่นครสวรรค์แล้วก็จะนึกถึงบึงบรเพชร
ครับ ครับ
แต่เอาล่ะ เราพูดถึงบึงบรเพชรในฐานะที่มันเป็นทรัพย์สิน ของจังหวัด
ครับ
ที่มีชื่อเสียง
ครับ
แล้วก็อยู่ในการดูแลของอบจ.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ
ด้วย นายกอบจ.ของจังหวัดนครสวรรค์มีงบประมาณปีละ700ล้าน
700 ล้าน
นะครับประมาณ400ล้านเป็นค่าใช้จ่ายประจำ
ครับ
นะครับเป็นเงินเดือนข้าราชการท้องถิ่น
ครับ
นะครับเป็นเงินอสม
ครับ
นะครับเป็นเงินที่จะต้องสนับสนุนโรงเรียนต่างๆนะครับดังนั้นมีงบอยู่ประมาณปีละ300ล้าน
ใช่ ในการบริหาร
ในการเอามาลงทุนหรือสร้างกิจกรรมดำเนินการต่างๆนะครับ700ล้าน4ปีนายกอบจ.บริหารงบประมาณ700ล้าน4ปี
ครับ
2,800 ล้านบาทที่มาจากภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ สิ่งที่คุณสลันหรือทนายหัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจของเราจะทำก็คือมาพัฒนาที่นี่ อันดับที่หนึ่งเลยก็คือต้องสร้างให้ที่นี่มีชื่อเสียง
ใช่ครับ
ในด้านสิ่งที่อยากทำก็คือด้านกีฬา
ครับ
นะครับในด้านกีฬาตรงนี้นะครับเราอยากจะทำลู่วิ่ง
ครับ
ลู่ปั่นจักรยาน
ครับ
นะครับเอาจักรยานมาลงให้คนที่มาได้เช่าได้
ใช่
ขี่เล่นได้วิ่งเล่นได้
ครับ
พื้นที่ริมน้ำมีน้ำกว้างใหญ่อย่างนี้กิจกรรมทางน้ำที่ อยากจะทำก็มีอยู่2กิจกรรมก็คือเจ็ตสกี
ครับเจ็ตสกี
wakeboard
เรือคายักด้วยครับ
แล้วก็เรือคายักด้วย3 อย่างนะครับเราก็จะซื้ออุปกรณ์ลงทุนในเครื่อง
ครับ
ตัวเจ็ตสกีให้พี่น้องประชาชนมาเช่าได้ไม่ต้องกลัวเรื่องเสียงดังแสนกว่าไร่ในบึงแบ่งโซนนิ่งได้
ใช่ครับ
โซนนิ่งที่เป็นกีฬาผาดโผนเป็น wakeboard เป็นเจ็ตสกีโซนหนึ่งโซนนิ่งที่เป็นคายักอีกโซนหนึ่งนะครับ
ที่พูดนี้เคยจัดมาหมดแล้วนะครับเคยจัดการแข่งขันเจ็ตสกีระดับประเทศด้วย
แต่ไม่ได้โปรโมทไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่อง
ใช่
ซึ่งถ้าทำแข่งขันครั้งหนึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวมาดู
จำนวนมาก
นะครับมีคนมาฝึกนะครับซึ่งอย่างที่บอกแสนกว่าไร่เนี่ยมันแบ่งโซนนิ่งให้มันไม่รบกวนกันได้
ใช่ ใช่
อันนั้นก็คือด้านกีฬาในน้ำเจ็ตสกี wakeboard
ครับ
แล้วก็
เรือคายัก
เรือคายัก บนบกมีจักรยานมีวิ่งมีสวนสาธารณะสำหรับเด็กเล่น
ครับ เพิ่มสัตว์นะ
นะครับสวนสาธารณะเด็กเล่นนะครับ
ครับ
นั่นก็คือด้านกีฬาด้านสนับสนุนการท่องเที่ยวคุณสลัน อยากจะสร้างศูนย์บอลลูนที่ใหญ่ที่สุดที่จังหวัดนครสวรรค์ไม่ใช่
ใน ใช่ครับ
จังพูดผิด
ครับ
ศูนย์บอลลูนที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศไทยใครอยากขึ้นบอลลูน
ครับ
มา
ต้องมาที่นครสวรรค์
ที่บึงบอระเพ็ด
ครับ
นะครับเท่านั้นยังไม่พอทุกท่านครับที่บึงบอระเพ็ดที่นี่ยังมีอควาเรียม
ใช่
หรืออควาเรียมเขาเรียกอะไรนะ
เป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในร่มนะครับอันนี้เป็นน้ำพิพิธภัณฑ์สัตว์
นะ ในร่ม ครับติดแอร์ น้ำจืด
น้ำจืด
ครับ
นะครับซึ่งผมไปดูมาแล้วนะครับก็ขาดการทำนุบำรุง
ใช
ขาด่การบำรุงรักษาอย่างพอเพียง
ครับ
เราจะเอา งบส่วนหนึ่งของอบจ.ไปปรับปรุงอควาเรียมให้มันทันสมัย
ใช่
นะครับเพิ่มสัตว์น้ำ
ครับ
นะครับทำให้ เด็กๆได้เกิดความอยากรู้อยากเห็นอยาก
อยากมาครับอยากเรียนรู้
มาแล้วได้ประโยชน์ทั้งได้เห็นนะครับ
ครับ
สัตว์น้ำ
ครับ
และได้ความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์และยังได้รัก
ครับ ครับ
นะครับได้เกิดความรักใน
ฮะ ผูกพัน
ผูกพันในสัตว์น้ำที่จะทำให้ เกิดความรักษาโลกนะครับเกิดความรู้สึกอยากจะรักษาปกป้องธรรมชาติ
ครับ ครับ
ต่อไปในอนาคต
ประทับใจอะไรสักหนึ่งอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เด็กเขาเอากลับไปแล้วคราวที่แล้วผมพาคุณช่อมาเห็นปลาชนิดหนึ่งเขาว่ายหงายท้องตอนเห็นแวบแรกเราบอกเฮ้ยจะตายแล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่ครับปลาชนิดนั้นมันว่ายหงายท้องกันทุกตัวเลยว่ายกรรเชียงทุกคนมาออดูอยู่กันตรงนั้นเกือบ3
ครับ
นาทีได้
ครับในอควาเรียมตรงนั้นนะครับ มีชั้น2ด้วย
ใช่
อย่างที่เรากล่าวไปแล้วนครสวรรค์เนี่ยเป็นจุดที่มีชาวจีนพ้นทะเลอยู่เยอะ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นจุดต่อ
ครับ
แม่น้ำหลายสายแล้วก็เป็นจุดที่เมื่อก่อนชาวจีนพ้นทะเลมาที่นี่ก็เพื่อมาซื้อทำการค้าซื้อของป่าล่องเรือลงไปขายตามแม่น้ำเจ้าพระยาลงไปที่อ่าวไทย
ทำการค้า ใช่ครับ
เพื่อส่งออกนะครับเพื่อส่งออกในสมัยก่อน
ครับ ชนชาวไทยเชื้อสายจีนของเรามีมากเป็นอันดับ3ของประเทศ
ครับ
รองจากเยาวราชและภูเก็ต
ครับผมดังนั้นคุณสรันจึงอยากจะสร้างไอ้พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ชาวจีนพ้นทะเล
ที่ชั้น2ของอควาเรียมซึ่งก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยว
ชาวจีน
ชาวจีน
ครับ
นะครับให้เข้ามาดูวิถีชีวิตตรงนี้ด้วยซึ่งพิพิธภัณฑ์ที่เราวางไว้ก็จะเล่าถึงประวัติศาสตร์การค้าขายผ่านลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่
การเอาของป่ามาจนพัฒนามาเป็นจนถึงทุกวันนี้
ใช่
ซึ่ง จะมีทั้งภาษาไทย
ครับ
ภาษาจีน
ครับ
และภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
นะครับ นอกจากนี้นะครับ ทุกท่านอาจจะไม่รู้ อบจ.ของจังหวัดนครสวรรค์มีโรงแรม
ใช่ครับ
ในบึงบอระเพ็ดด้วยหลายท่านคงไม่เคยมาพักนะครับเมื่อคืนผมมาที่นครสวรรค์ผมนอนที่โรงแรมของอบจ.ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่ มีห้องพักสะอาดสะอ้านนะครับน่าเข้าอยู่เข้าใช้แต่
คนนครสวรรค์ไม่เคยพักกันเลยทั้งเมืองไม่เคยมีใครเคยมาพักเลยนะครับ เมื่อยังบอกพี่อาทรเลยพี่อาทรเป็นแขกของเมืองที่มีโอกาสโชคดีมากครับ แต่ในตอนดึกๆเนี่ยมันอาจจะมืดหน่อยดูน่ากลัวหน่อยก็ รีบโทรมาถามว่าเป็นไงอยู่กันได้ไหมเขาบอกดีมากโรงแรมดีบรรยากาศดีมากๆเลยครับก็แอบภูมิใจนะครับว่าเรามีสิ่งที่ดีไว้รองรับแขกบ้านแขกเมืองแต่ผมไม่อยากให้โอกาสเหล่านี้ถูกจำกัดสิทธิ์ไว้กับ เหล่า VIP ไม่อยากให้ถูกจำกัดสิทธิ์ไว้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเมื่อมันคือแหล่งท่องเที่ยวทุกๆคนทั่วทั้งประเทศต้องมีสิทธิ์จองผ่าน Agoda ต้องมีสิทธิ์จองผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆผมเชื่อว่าเต็มทุกวัน เรียกว่าต้องจองกันล่วงหน้าเลยตรุษจีนนี่คงต้องจองกันเป็นปีครับ
กับ กี่ห้องนอนนะฮะ
ในนั้นมี30ห้องนอน
30กว่าห้องนอนผมต้องบอกอย่างนี้30กว่าห้องนอนนี่นะครับมีช่องทางเดียวที่จะจองได้ตอนนี้ก็คือโทรเข้ามานะครับต้องเข้าไปดูในเฟซ
ครับ โทรเข้ามาไม่มีคนรับ
โทรเข้ามาก็ไม่มีคนรับอีก
ต้อง walk in เข้ามาเท่านั้นนะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีทำก็คือเราอยากจะนะครับเอา30กว่าห้องนี่เข้าไปอยู่ใน
ครับ
Agoda เข้าไปอยู่ใน
ใช่ครับ
Booking.com ให้นักท่องเที่ยวทั่วไปสามารถเข้ามาใช้บริการได้ นอกจากนี้นะครับยังมีศูนย์ประชุมขนาดใหญ่
ใหญ่มากด้วยครับแล้ว
ปานถ้าผมดูจากข้างนอกเท่าไหร่ฮะ1,000 คนจุได้ไหมคุณสรันฮะ
สบายๆเลยครับฮะ
ดังนั้น
ครับ กำลังจะถูกใช้เป็นสถานที่รับสมัคร นายกอบจ.นี้พอดีเลยครับรวมถึงใช้สมัครสสในครั้งที่ผ่านมาด้วยครับเป็นพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายจุคนได้จำนวนมากจริงๆครับ
โอเค นะครับ มีโรงแรมมีหอประชุมนะครับจะเอาโรงแรม ตรงนั้นนะครับมา พัฒนาให้คนนักท่องเที่ยวที่ผ่านมานอกจากโรงแรมในเมืองแล้ว นอกจากโฮมสเตย์ที่มีอยู่แล้ว ก็มีทางเลือกในการแวะเข้ามาพักในบึงบอระเพ็ดเลยอย่างที่ผมทำเมื่อคืน เราทำอะไรได้ พักขึ้นมาตื่นเช้ามา
ปั่นจักรยาน
เช่าจักรยานมาเช่าจักรยาน
นี่ครับ
ปั่นรอบบึง
ลองดูวิวเนี่ยถ้าเกิดเราทำเลนรถจักรยานนะครับ
นะครับ ปั่นจักรยานรอบบึงเสร็จนะครับ สายๆเราก็มานั่งเรือ
ครับ
ชมวิวแบบนี้ได้ เสร็จแล้วไปพายเรือคายัก
ใช่ฮะ
ปั่นเจ็ตสกีก็ได้
ครับ
พาครอบครัวขึ้นบอลลูนไปอยู่มุมสูง
ทานข้าวกันในช่วงเที่ยงก่อนนะครับแล้วช่วงบ่ายก็ขึ้นบอลลูน
ขึ้นบอลลูนก็ยังได้
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้กิจกรรมมันมีเยอะ มีกิจกรรมสำหรับนักกีฬา มีกิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่
ครับ
มีกิจกรรมสำหรับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
สำหรับเด็กด้วย
มีสำหรับเด็กด้วยนะครับ มีสวนสาธารณะที่ดี มีสนามเด็กเล่นที่ดีนะครับ มีพิพิธภัณฑ์ชาวจีนพ้นทะเล เราเชื่อว่าที่นี่จะสามารถดึงนักท่องเที่ยวได้เมื่อดึงนักท่องเที่ยวมา เศรษฐกิจของชาวนครสวรรค์ก็จะดีขึ้นได้จะพัฒนาขึ้น
การประชาสัมพันธ์ที่นี่ที่ดีที่สุดตัวผมมองถึงต้องทำให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์ของเรารัก ร่วมรักบึงบรเพ็ดไปด้วยกัน เมื่อเรารักแล้วเวลาแขกของเราเพื่อนของเราอยากมาเที่ยว
จอดได้ไหม
บึงบรเพ็ด ครับอยากมาเที่ยวบ้านเที่ยวเมืองของเราเขาจะเป็นคนแนะนำเองไปบึงกันพาทุกคนไปบึงอย่างเวลาเราออกต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเที่ยวเราถามใคร เราถามคนในจังหวัด เขาจะเป็นคนพาเราไปเองว่าร้านไหนอร่อยตรงไหนสนุก วันนี้บึงบรเพ็ด ไม่ถูกคนนครสวรรค์พาเพื่อนมาพาแขกบ้านแขกเมืองมา ต้องเป็นเรื่องสำคัญประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับใบปลิวจะถูกลดลงสื่อออนไลน์ทั้งหมดจะถูกนำมาพัฒนาใหม่จะถูกนำมาเพิ่มขึ้น
ครับนี่ครับทุกท่านครับเดี๋ยวมองกลับไปดูที่ฝั่งนะครับไอเรือนสีส้มๆที่ทุกท่านเห็นนั่นก็คือหอประชุม
หอประชุม
นะครับซึ่งใหญ่จุคนได้เยอะแต่แทบไม่ได้มีการใช้สอย
ติดกับโรงแรมเลยเห็นไหมครับ
ติดกับโรงแรมเลยนะครับถ้าท่านดูไอเรือนสีส้มๆตรงนั้น
บ้านพัก
เล็กๆลงมาหน่อยก็จะมีบ้านพักนะครับแล้วก็มีตัวโรงแรมซึ่งเราก็นโยบายของเราก็คือจะเปิดให้เป็น
ครับ
สถานที่พักผ่อนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจับจองเข้ามาใช้สอยได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญครับทุกท่านครับ เมื่อพูดถึงเรื่องการพัฒนาสถานที่แล้วก็ต้องพูดถึงการเดินทางด้วย ทุกท่านครับปัจจุบันไม่มีรถส่วนตัว มาบึงบรเพ็ด
แทบไม่ได้
ไม่ได้ ไม่มีการคมนาคมสาธารณะที่ดีพอที่จะเชื่อมโยงระหว่างตัวเมืองนครสวรรค์ระหว่างบขส.ระหว่างท่ารถมาถึงบึงบรเพ็ดปัจจุบันบึงบรเพ็ดนะครับซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณเท่าไหร่20
ครับ
นาทีผมว่า
20 นาที
สักประมาณ20 นาทีเนาะนะครับ
ครับ
ไม่มีรถมาไม่ได้
ไม่ได้เลย
สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือการคมนาคมสาธารณะ
ใช่ครับ
ซึ่งมีสำหรับดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาที่บึงบรเพ็ดมีสำหรับใช้สำหรับการขนส่ง
ครับ
ให้คนในจังหวัดใช้เดินทางก็ได้
สำคัญเลย
นะครับไม่ต้องใช้รถส่วนตัวไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งในตัวเมืองนครสวรรค์เองที่จอดรถก็
ใช่
ก็
แน่นแน่นครับ
แน่นนะครับแล้วก็ การใช้รถส่วนตัวก็เป็นการเพิ่มภาระนะครับในค่าน้ำมันให้กับประชาชนถ้าเรามีการคมนาคมขนส่งสาธารณะที่ดึงคนจากตัวเมือง
ครับ ใช่ จากชนบทด้วยสิ่งที่เราจะทำให้ชาวชนบทรักบึงมากขึ้นเนี่ยคือการคมนาคมที่ง่ายในการเดินทางมายังบึงบรเพชรนี้ครับถ้าวันนี้ชาวชนบทมากันง่ายๆมาจากแม่เล่มาจากแม่วงมาจากลาดยาวมาเที่ยวกันที่นี่ในทุกวันหยุดผ่านการขนส่งสาธารณะจากอบต.ของตัวเอง
เข้ามาที่จากชนบทด้วย นะครับ
มาถึงบึงบรเพชรและจากบึงบรเพชรมีรถชมเมืองพาชมสถานที่ท่องเที่ยวอื่นไม่ว่าจะเป็นพาสารพี่ธนาธรก็ได้ไปมาแล้วนะครับพาสาร
ใช่ศาลเจ้า
ศาลเจ้าต่างๆครับ
นะครับตลาดผ้า
ใช่
นะครับ
เท่า ครับเท่านี้ก็จะทำให้กิจกรรมของชาวชนบทในวันหยุดเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วเมื่อเขารักในสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเองเนี่ยนี่คือการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเพราะทุกวันนี้ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือตัวเอง ทุกคนมี Facebook มี LINE เมื่อทุกคนรัก บึงบรเพชรรักพาสาร นอกจากมาก็จะโฆษณาให้คนรอบข้างให้เพื่อนฝูงมากันนี่คือการท่องเที่ยวที่พัฒนาอย่างง่ายที่สุดใช้งบประมาณน้อยที่สุด
ครับทุกท่านครับและนั่นก็คือนโยบายของว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ในนามของคณะก้าวหน้าวันนี้คุณสรันพร้อมทีมคุณสรันพร้อมที่อยู่ข้างหลังก็คือทีมของพวกเราคณะก้าวหน้าจังหวัดนครสวรรค์ ผม ย้ำให้ชัดอีกครั้ง <coughs> หนึ่งในนโยบายหลักของพวกเราก็คือการดึงศักยภาพ ของบึงบรเพชร ที่อยู่ในการบริหารของอบจ.จังหวัดนครสวรรค์ออกมาใช้ให้เต็มที่ อันดับที่หนึ่งก็คือสร้างให้มีกิจกรรมเมื่อนักท่องเที่ยวมาที่นี่ มีกิจกรรมที่สนุกทำ สำหรับทั้งผู้สูงอายุ สำหรับคนวัยทำงานและสำหรับเด็กๆกิจกรรมที่ว่านั่นอันดับที่หนึ่งก็คือทำให้บึงบรเพชรเป็นศูนย์บอลลูนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใครอยากจะขึ้นบอลลูน
นึกถึงนครสวรรค์
นึกถึงนครสวรรค์นึกถึงบึงบรเพชรอันดับที่สอง กิจกรรมกีฬาทางน้ำ ซึ่งมี3กิจกรรมหลัก เปิดพื้นที่มีเจ็ตสกีให้เช่า มี wakeboard ให้เล่นมีเรือคายักให้พาย นะครับ เจ็ตสกี wakeboard นะครับเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างผาดโผนหน่อยหนึ่ง
ครับ
ส่วนเรือคายักเนี่ยพายเรือคายักก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างสงบ พายเรือดูรอบบึงได้ซึ่งมีขนาดแสนกว่าไร่พายยังไงก็ไม่หมดอยู่แล้ว นะครับบนบกนะครับเราจะจัดให้มีสนามเด็กเล่นที่ดีนะครับมี ทางวิ่งจักรยานทางวิ่งและทางจักรยานมีจักรยานให้เช่าคนมาถึงก็จะเช่าจักรยานได้
ครับ
นะครับ <coughs> ในส่วนของ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอควาเรียม ลงทุนเพิ่ม
ครับ
ทำให้ พิพิธภัณฑ์ข้างล่างด้วยใช้มัลติ media ในการนำเสนอมากขึ้นมีความน่าสนใจมากขึ้น ในตัว บ่อน้ำเองนะครับก็อาจจะลงทุนมีปลาใหม่ๆทำให้บ่อมันสะอาดทำให้ บรรยากาศมันดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้นที่พักที่มีอยู่จะเปิดให้สาธารณะได้ใช้
ครับ
โดยจะเอาประชาสัมพันธ์ผ่าน
โซเชียลครับ
แพลตฟอร์มสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น Agoda ไม่ว่าจะเป็น Booking.com นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มการคมนาคมสาธารณะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการที่บึงบรเพชรได้ นะครับผมพูดครบถ้วนไหม
ครบถ้วนครับ
นะครับและนั่นก็คือ คณะก้าวหน้าจังหวัดนครสวรรค์และนั่นก็คือคุณสรันหรือทนายหัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ของพวกเราคณะก้าวหน้าที่นี่ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับช่วยสนับสนุนคุณสรันเอาคนรุ่นใหม่ ที่มีความตั้งใจพัฒนาจังหวัดเข้าไปบริหารไอเดียพวกนี้เราเชื่อว่าทำได้หมดเราเชื่อว่าจะทำให้บึงบรเพชร กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าภาคภูมิใจ ของคนทั้งจังหวัด จะเป็นสถานที่ที่น่าภาคภูมิใจที่จะสามารถดึงเม็ดเงินเข้าสู่จังหวัดได้ไม่ว่าจะเป็นจากนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือเมื่อประเทศเปิดจากวิกฤตโควิดแล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาใช้บริการที่นี่ให้กำลังใจพวกเรา ทนายหัวคุณสรันยืนยันคำมั่นสัญญากับผมครั้งแล้วครั้งเล่าในจุดยืนที่เป็นประชาธิปไตยของเขาและในความตั้งใจที่จะทำงานการเมืองท้องถิ่นเพื่อตอบสนองชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชัน ให้โอกาสพวกเราคณะก้าวหน้าจังหวัดนครสวรรค์ มาเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะครับขอบคุณครับ ไม่ต้องกลัวจระเข้นะครับมีแต่จระเข้ตัวเล็กที่บึงบรเพชรนะครับ
มีเยอะเลยครับไอ้แค่จริงๆมีเยอะเลยฮะ
มี เยอะนะครับแต่ว่าไม่ใช่จระเข้ตัวใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ
คราวที่แล้วตอนคุณช่อมาก็มีไอ้เข้มาอยู่เต็มเลยฮะเดินอยู่เต็ม วันเรียนด้วย